Sport of the Day กับสำนักข่าว INN สัปดาห์นี้ศึก ONE ลุมพินี 59 จัดทัพจอมบู๊สุดเดือด ดวลกันทั้งหมด 12 คู่ บนสังเวียนลุมพินีรามอินทราในวันศุกร์ที่ 19 เมษายนนี้ คู่เอกนำรายการ ยามีนพีเคแสนชัย เจ้าของฉายาซ้ายอรดิน วัย 27 ปีจากชลบุรี เปิดศึกแย่งชิงแต้มชัยที่ 2 เจอกับโจอาคิม อูรากี จอมแกร่งวัย 28 ปีสัญชาติฝรั่งเศสแอลจีเรีย เตรียมบู๊กันชุดใหญ่ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ ขณะที่คู่รองของรายการ ยอดทองไทยสอสมหมาย มวยขวา IQ ดีวัย 30 ปีจากพัทลุง ได้คิวรับมือน้องใหม่สุดอันตราย เพชรน้ำงามพีเคแสนชัย มวยมากฝีมือจัดจ้านวัยเดียวกันจากอุบลราชธานี โดยจะซัดกันภายใต้กติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคทเวท 130 ปอนด์ ด้านคู่เอกภาคอินเตอร์ ศิวกรพีเคแสนชัย มวยฝีมือบู๊หนักวัย 24 ปีจากสตูล กลับมาลุ้นแต้มชัยไฟท์ที่ 2 เจอกับทางด้านชาคิยอยูราเยฟกำปั้นจอมดีเดือดวัย 23 ปีจากอุซเบกิสถาน ในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคทเวท 140 ปอนด์ นอกจากนี้แฟนกีฬาการต่อสู้จะได้ติดตามผลงานของเพชรน้ำโขงมงคลเพชร นักสู้หนุ่มลาว ที่หวังกลับมาคืนฟอร์มเก่งอีกครั้ง เจอกับอิคโกโอตะ จอมบู๊ป้ายแดงจากญี่ปุ่น รวมถึงการเปิดตัวของนักชกฝีมือที่น่าจับตามอง อย่างเพชรสีหมอกพีเคแสนชัย และยอดกิตติ เฟียสปทุม ที่ตั้งเป้าขอเก็บแต้มชัยแรกให้ได้ การแข่งขัน AFC ฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดเปิดสนาม ทีมชาติไทยลงสนามพบทีมชาติจีน เมื่อวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมาที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ผลการแข่งขันเกมนี้ปรากฏว่าทีมชาติไทยเปิดเกมบุกใส่อย่างต่อเนื่อง ก่อนที่จะทำประตูขึ้นนำไปถึง 3-0 จากการยิงของอภิวัฒน์แจ่มเจริญนาทีที่ 12 สุภวุฒิเถื่อนกลางนาทีที่ 13 และมูฮัมหมัดอุสมานมูซาในนาทีที่ 16 ขณะที่ครึ่งหลังทีมชาติไทยยังครองเกมบุกได้มากกว่า แต่ทำประตูเพิ่มไม่ได้ ก่อนที่ทีมชาติจีนจะมายิงประตูตีไข่แตกได้ในนาทีสุดท้าย จบเกมทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติจีน 3-1 ประเดิมเก็บ 3 คะแนนได้ตามเป้าหมาย ส่วนผลอีกคู่ เวียดนามเสมอเมียนมา 1-1 สำหรับโปรแกรม AFC ฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดที่ 2 ทีมชาติไทยจะพบกับเมียนมาในวันที่ 19 เมษายนนี้ เวลา 18 นาฬิกาที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก จากนั้นเกมที่ 3 ทีมชาติไทยจะพบกับเวียดนาม ในวันที่ 21 เมษายน เวลา 18 นาฬิกาที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ทั้ง 2 นัดถ่ายทอดสดผ่านทางทีสปอร์ต 7 ซึ่งรายการนี้จะคัดเอา 4 ชาติ ได้สิทธิ์ไปแข่งขันฟุตซอลโลก 2024 รอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถาน ระหว่างวันที่ 14 กันยาถึงวันที่ 6 ตุลาคมนี้ ศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรยุโรปรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2023-2024 ฟาดแข่งรอบก่อนรองชนะเลิศผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้ได้บทสรุป 4 ทีมสุดท้ายที่จะโคจรมาดวลกันในรอบตัดเชือกและแน่นอนว่าซีซั่นนี้จะไม่มีการป้องกันแชมป์หลังแมนซิตี้แชมป์เก่าพลาดท่าพ่ายกับเรอัลมาดริดร่วงตกรอบก่อนรองชนะเลิศไป สำหรับบทสรุปรอบ 8 ทีมสุดท้ายเปแอสเชเอาชนะบาร์เซโลนารวมผล 2 นัด 6-4 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เอาชนะแอตเลติโกมาดริดรวมผล 2 นัด 5-4 บาเยิร์นมิวนิกเอาชนะอาร์เซนอลรวมผล 2 นัดชนะ 3-2 เรอัลมาดริดเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมผล 2 นัดเสมอกันที่ 4-4 แต่เรอัลมาดริดชนะจุดโทษ 4-3 ส่วนผลการประกบคู่บาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่จากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันจะโคจรมาดวลกับทางด้านเรอัลมาดริดทีมสุดแกร่งจากศึกลาลิกาสเปนดีกรีแชมป์ยุโรปสูงสุด 14 สมัย ขณะที่อีกคู่เป็นการโคจรมาพบกันระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อีกหนึ่งทีมตัวแทนจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันจะพบกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมจ่าฝูงลีกเอิงฝรั่งเศสสำหรับรอบรองชนะเลิศนัดแรกจะแข่งขันกันในวันที่ 30 เมษายนถึงวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ส่วนนัดที่ 2 จะเตะกันในวันที่ 7-8 พฤษภาคมเพื่อหาทีมไปชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมในวันที่ 1 มิถุนายนนี้